ท่ามกลางบรรยากาศที่เปรียบเหมือน สงครามทางเศรษฐกิจ โดยมีหนุ่มหล่อและหญิงสาวสวยเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องนะคะ ตึกสูงเสียดฟ้าประหนึ่งดาบเหล็กเรียงราย มีหนุ่มหล่อชื่อคีริน นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้มีสายตาคมกริบและจิตใจมุ่งมั่น เขาเกิดมาในครอบครัวธรรมดาไม่มีทุนหนาไม่มีเส้นสาย แต่มีความฝันที่จะสร้างธุรกิจเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนโลกการค้าขายออนไลน์ได้ อีกฟากหนึ่งของเมืองมีหญิงสาวสวยนามว่าศศินาเธอเป็นบุตรสาวพ่อค้าเล็กๆที่สูญเสียกิจการเพราะกระแสเศรษฐกิจผันผวน เธอไม่ยอมแพ้และเลือกที่จะลุกขึ้นมาตั้งบริษัทเล็กๆของตนเองทำงานด้วยสองมือที่เต็มไปด้วยบาดแผลแห่งความล้มเหลว แต่ตาเธอยังคงทอประกายแห่งความหวัง การพบกันท่ามกลาง สงครามธุรกิจ โชคชะตานำทั้งคู่มาเจอกันในงานสัมมนาใหญ่ระดับประเทศ ที่เต็มไปด้วยบริษัทยักษ์ใหญ่พร้อมทุ่มทุนประมาททุกเม็ดเงินเพื่อครองตลาด คีรินเสนอโปรเจกต์ด้านเทคโนโลยีใหม่ ส่วนศศินามานำเสนอกลยุทธ์ด้านการตลาดเชิงสร้างสรรค์ เมื่อทั้งคู่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด เขาพบว่าต่างฝ่ายต่างมีสิ่งที่อีกฝ่ายขาด คีรินมีเทคโนโลยี แต่ไม่มีช่องทางเข้าถึงลูกค้าส่วนศศินามีความเข้าใจตลาดและเครือข่าย แต่ขาดเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุน การร่วมมือที่ถูกจับตามอง ทั้งสองจึงตัดสินใจจับมือกันตั้งบริษัทใหม่ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะของคู่แข่งที่ใหญ่กว่าเหมือน กองทัพยักษ์ในสนามรบธุรกิจ สิ่งที่พวกเขาเจอไม่ง่ายเลย คู่แข่งใช้กลยุทธ์ตัดราคา การปล่อยข่าวลือทำลายความน่าเชื่อถือ นักลงทุนถอนตัวเพราะไม่เชื่อว่าหนุ่มสาวสองคนนี้จะยืนหยัดได้ แต่ยิ่งถูกบีบทั้งคู่ก็ยิ่งแข็งแกร่งศศินาใช้ความเฉียบแหลมด้านกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ จับกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ส่วนคีรินโหมแรงพัฒนานวัตกรรมจนได้ระบบที่ทำให้ธุรกิจรายย่อยขายของได้สะดวกขึ้น การโต้กลับ เมื่อศึกหนักถึงจุดแตกหักบริษัทใหญ่ส่งทีมงานเข้ามาตีตลาดแบบไม่ปราณี ใช้งบมหาศาลซื้อโฆษณาและล็อบบี้สื่อเพื่อกลบชื่อของทั้งคู่ คืนนั้นทั้งคีรินและศศินานั่งอยู่ในออฟฟิศเล็กๆ ไฟสลัวเสียงเครื่องปรับอากาศดังคลอเหมือนมนต์มหายใจของนักรบที่เหนื่อยล้า เราจะหยุดไหม ศศินาถามเสียงสั่น คีรินยิ้มบางๆแล้วตอบ ในสนามรบถ้าเราหยุดก็คือแพ้ แต่ถ้าเรายังยืนอยู่ต่อให้เลือดอาบเราก็ยังเป็นนักสู้ คำพูดนั้นกลายเป็นแรงฮึดสุดท้าย พวกเขาปล่อยแคมเปญออนไลน์ที่ใช้ทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคิดสร้างสรรค์ สร้างกระแสไวรัลที่กวาดลูกค้าหลักล้านในเวลาไม่กี่วัน ชัยชนะท่ามกลางเปลวไฟ บริษัทคู่แข่งที่ใหญ่โตเหมือนกองทัพยักษ์พ่ายแพ้ต่อความเร็วและไอเดียสดใหม่ ลูกค้าเลือกที่จะเชื่อใจคนหนุ่มสาวที่สู้ด้วยหัวใจมากกว่าตัวเลขในบัญชี ธุรกิจของทั้งคู่เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ศศินาหันไปยิ้มให้คีรินที่ยืนมองท้องฟ้าในยามรุ่งเช้า เราอยู่รอดมาได้ เหมือนออกจากสงครามมาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่อยู่รอด คีรินเอื้อมมือจับมือเธอแน่น เรากำลังสร้างอาณาจักรของเราเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานหนุ่มสาวที่ต่อสู้ดิ้นรนด้วยหัวใจในสนามรบธุรกิจ สงครามที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด พระเอกคีรินเก่งด้านธุรกิจและยังเป็นจิตอาสาช่วยชาติ มีลูกเล็กๆที่เกิดจากความรักกับศศินา มีศัตรูรอบด้านทั้งในธุรกิจและในสงคราม เขาเป็นผู้นำกลุ่มวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่อยากเรียนรู้การทำธุรกิจและงานจิตอาสา นวนิยายตอนที่สอง เรื่อง ไฟกลางสนามธุรกิจ หัวใจนักสู้ เสียงหัวเราะของเด็กน้อยก้องกังวานไปทั่วบ้านไม้สองชั้นที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน ลูกชายวัยสามขวบของคีรินและศศินาเป็นดังแสงสว่างเล็กๆในชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่โลกภายนอกกลับไม่สงบ ชายแดนไทยเขมรกำลังเผชิญความตึงเครียด สงครามประทุเป็นระยะทหารไทยต้องตรึงกำลังอย่างเข้มงวด และคีรินที่แม้จะเป็นนักธุรกิจ แต่หัวใจเขายังคงเต้นแรงเพื่อชาติ กลางวันเขาเป็นนักธุรกิจที่ต่อสู้ในสนามการค้า กลางคืนเขาเป็นจิตอาสาส่งกำลังใจและเสบียงไปให้ทหารชายแดน รวมทั้งเข้าร่วมอบรมยุทธวิธีพื้นฐาน เขาไม่ได้ถือปืนเป็นอาชีพแต่เขาพร้อมยืนเคียงข้างทหารไทยทุกเมื่อ การสร้างกองทัพวัยรุ่นธุรกิจ คีรินรู้ดีว่าโลกในอนาคตไม่อาจฝากไว้เพียงรุ่นตนเอง เขาจึงเปิดศูนย์การเรียนรู้ธุรกิจเพื่อชุมชน ให้เด็กวัยรุ่นที่ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้วิชาการตลาด เทคโนโลยีและการสร้างธุรกิจเขาไม่ได้เพียงสอนตัวเลขและกลยุทธ์ แต่ยังสอนให้ทุกคนมีหัวใจนักอาสา ธุรกิจไม่ใช่แค่กำไร คีรินบอกกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่นั่งล้อมรอบ มันคือการสร้างชีวิตการสร้างงานและการยืนหยัดเคียงข้างชาติในยามที่บ้านเมืองต้องการ เด็กหนุ่มสาวเหล่านั้นมองเขาด้วยสายตาเปี่ยมศรัทธา พวกเขาเริ่มเรียกเขาว่า พี่คี และเดินตามแนวทางของเขา ศัตรูที่มากับความสำเร็จ แต่เมื่ออิทธิพลของคีรินและศศินาเติบโตขึ้น ศัตรูในวงการธุรกิจก็ยิ่งลุกฮือ บริษัทใหญ่หลายแห่งไม่พอใจที่กิจการเล็กๆของคนหนุ่มสาวกลายเป็นแรงบันดาลใจและดึงลูกค้าไปอย่างต่อเนื่อง พวกเขาถูกข่มขู่ถูกฟ้องร้องถูกกดดันจากนักการเมืองที่ถูกซื้อไว้โดยทุนใหญ่ ศัตรูไม่ใช่แค่ในสนามการค้าแต่ยังแฝงตัวอยู่ในสนามการเมืองและแม้แต่ในสมรภูมิชายแดน คืนหนึ่งโทรศัพท์สายลับจากเพื่อนทหารแจ้งมาว่า คีระวังหน่อยมีบางกลุ่มไม่อยากให้แกยืนอยู่ทั้งในธุรกิจและในงานจิตอาสา ศศินาได้ยินดังนั้นก็น่าเสียแต่เธอจับมือสามีแน่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่หนีใช่ไหม ใช่ เขาตอบมั่นคง เพราะเรามีลูกมีบ้านและมีชาติที่ต้องปกป้อง สงครามสองสมรภูมิ ในวันหนึ่งที่ชายแดนเกิดการปะทะ คีรินอาสาเป็นผู้นำทีมช่วยเหลือ เขาพาวัยรุ่นในกลุ่มของเขาบางส่วนไปส่งเสบียง ยาและสร้างระบบสื่อสารด้วยเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาเอง เสียงปืนดังสนั่นแต่เขาไม่หวาดกลัว สายตาของเขาจดจ่อไปที่ทหารหนุ่มที่บาดเจ็บ วัยรุ่นที่กำลังสั่นกลัวและธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเหนือค่าย เขารู้ว่าการสู้รบทางธุรกิจกับการสู้รบจริงๆมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือต้องไม่ยอมแพ้แม้จะถูกบีบจนถึงที่สุด หัวใจของนักสู้ หลังจากเหตุการณ์ชายแดนสงบลงคีรินกลับมาบ้านพร้อมบาดแผลเล็กๆที่แขนศศินารีบวิ่งเข้ามากอดทั้งน้ำตา ข้างๆมีลูกน้อยที่ยื่นมือเล็กๆมาจับเขาไว้ คีรินย่อตัวลงมองตาลูกชาย ลูกจำไว้นะ พ่อไม่ใช่ฮีโร่แต่พ่อจะเป็นนักสู้ที่ไม่มีวันทอดทิ้งครอบครัวและแผ่นดินนี้ ในแววตานั้นมีทั้งความเป็นพ่อความเป็นสามีความเป็นนักธุรกิจและความเป็นนักอาสา ชายคนหนึ่งที่ยืนหยัดท่ามกลางไฟสงครามทั้งสองสมรภูมิ จบตอนที่สอง
ขอบคุณค่ะ